นี่แห่นาคแก้วอยู่หนองสะพัง อันนี้ขบวนแรกเป็นของไอ้แม่บัวเฮียงกับลูกชาย ที่จะบวช บวชนาคแก้ว นาคก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง
ท่านนั่นเข้ามา
ยี่สิบสองนาค อ๋อ อันนี้เป็น
อันนั้นมาให้ต่อท้ายนะครับ เข้าเข้าไปข้างในโรงเรียนให้ต่อท้าย ไปเนาะมาให้เนาะ
สวัสดีค่ะ นาคมันขี่รถ ป้าหวัดดี
จ้า
ใส่ลูกซ้ายเจ้าน่ะ
บ่ได้มานะ
อ๋อ
บ่ได้มา
นึกว่ามาบวช
บ่ได้ หลานชาย
โอ้หลาน
หลานหลาน
จ้าจ้า เอา บ่ได้มานำมื้อนี้นะ <laughs> แต่งลูกเจ้าบ่บวชนะ
เออลูก
อ้าว เจ้าเขาบอกขึ้นไปนั่ง
ฮะ
ก็บอกขึ้นไปนั่งน้ำลูก
ไปย้ายนั่ง
วันนี้เพิ่นบวชนาคแก้ว อยู่ที่วัด ศรีสว่างอารมณ์ ยายคองมันก็นั่งประคองอันลูก ลูกนาคหลานนาค <laughs> โอ้หลานนาคอ้าวขออนุโมทนาด้วยเด้อคุณยายเด้อ วันนี้สิได้เกาะชายผ้าเหลืองหลานเนาะ อ้าวสาธุ ขบวนนาคกำลัง เคลื่อน
นางคำออกมาอีเน่ ฮ้อนเด็กกาดอกเฮ้ย เอาอีพ่องไปท่านมือบ่
ดอกไม้ดกจังเลย
ให้แต่นักเรียนนะบ่บ่นักเรียนก็ให้ได้ค่ะ
โอ้ ม่วน ม่วนม่วนม่วน นาคกำลังโปรยเงินทองโปรยเงิน อันนี้ก็คือหน้าของลูกผู้ใหญ่ <laughs> ลูกผู้ใหญ่เป
เอากระเป๋าแล้วผุนได้หลายเถอะ เออแล้วต้องให้ได้หลายเด้อให้ลูกคอยเบิ่งได้จะผูกมันได้ เอา เอาตั้งมันมาเอาตั้งกันมาเลยเนาะ พาลูกเห็นพาได้หลาย พาอยู่นี่ ลงลง ไปชมอ่ะ ไปมาจะชมคนแรกแม่ผูก เขาจะล่มเขาบอกกล้า
ขบวนนาค ขบวนแห่นาคก็ใกล้สิฮอดวัดแล้ว
พูดมูจักบ่ ก็พูดนั่น เออพูดในบ้านยายน้อง นี่ลูกใคร จักเขาพูดน่ะลูกเคยมันลูกเคยมัน ลูกเคยลูกเคยลูก ลูกสาวตัวทางร้านมัน
น่ากินนี่บ่น่า
อีกสี่สิบเมตร ก็จะ
ไปรถก็ไปได้
เลี้ยวเข้าไป
ข้างหน้าไปรถเด้อตรงไป ไปได้ ได้บ่ พันถุง ว่าว่าเด้อ โอ้แล้ว ว่าพันไหมเนาะ เออ ถึงบ่ย้ายบ่ย้ายสูงอ่ะ
เป็นโตแล้ว
เขาเฮ็ดเขาก็ไม่จริง
ยายแล้วก็กินข้าว
หมวกกับบ่ใส่เนี่ยเนาะค่ะเนาะบ่ใส่หมวกเนี่ยเนาะค่ะ
โอ้บ่เป็นหยังมันยังเศร้าอยู่ <laughs> ไปตากแดดดำนาก็ยังตากเนาะ <laughs>
บ่ได้มานำบ่
บ่บ่ได้มา <laughs> วันนี้มีหมากสีดามาบวชด้วย
โอ้ยบ่ได้หลงยังเลยย่างไปถามให้จอยมึงเป็นอะไรหมอ มึงเป็นไผ
โอ้ย
เขาทำราคาเหรอคะ
ใครอยู่เนาะใครอยู่ใครอยู่โอ้ยหลายอยู่
แต่งเพิ่นก็มีลูกชายบวชเออ บวช โน่นขบวนแห่ ยังบ่จบบ่สิ้นอยู่หลายขนาดเลย <laughs> ขออนุโมทนาสาธุกับพวก ท่าน ได้หลายบ่มื้อนี้
คนมาถ่ายอยู่แจวัด โอ้ยถ่ายแจวัด
ขออนุโมทนาสาธุด้วย